ค่ะก็ขอขอบคุณน้องหมีกับน้องแจมนะคะ ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่าน ทั้งทางFacebook Live แล้วก็ทั้งทางที่อยู่ที่ห้องประชุมณแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะดิฉันแพทย์หญิงสุนิสาก้องเกียรติกมลนะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของสาเหตุอาการแล้วก็อาการแสดงของมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันแบบไมอีลอยด์นะคะ ค่ะเรามาทำความรู้จักเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันแบบไมอีลอยด์หรือโรค AML นะคะเรียกสั้นๆเนาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะอันนี้ ตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันแบบไมอีลอยด์เนี่ยเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดหรือที่เราเรียกว่าสเต็มเซลล์นะคะอันนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันบ้างว่าสเต็มเซลล์เนี่ย มันคืออะไรหรือว่าเคยได้ยินผ่านๆมาบ้างนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดนะคะที่อยู่ในไขกระดูกของเราเนี่ยจะมีสอง part หลักๆด้วยกันก็คือ part ที่เป็นกระดูกแข็งข้างนอกและตรงแกนกลาง ตรงนั้นอ่ะเราเรียกว่าเป็นไขกระดูกซึ่งเป็นที่ของ เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดต่างๆไปเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ เมื่อมีความผิดปกติของเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเนี่ยคือมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนของสเต็มเซลล์หรือว่าเม็ดเลือดขาวตัวอ่อนปริมาณอย่างรวดเร็วในไขกระดูกเนี่ยค่ะทำให้เม็ดเลือดตัวปกติตัวอื่นๆเนี่ยมีปริมาณลดลงทำให้เกิดอาการของไขกระดูกล้มเหลวตามมานะคะ ค่ะลักษณะอาการ ของมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันแบบไมอีลอยด์เนี่ยก็คือเป็นอาการของไขกระดูกที่ทำงานล้มเหลวเฉียบพลันอันนี้เอาภาพตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าไขกระดูกคนเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะถ้าเป็นกระดูกที่เป็น long bone หรือเป็นกระดูกยาวเนี่ยค่ะไขกระดูกก็จะอยู่ตรงกลางตรงแกนสีขาวๆตรงกลางนะคะเวลาเราส่งตรวจหรือว่าเวลาเราต้องการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะต้อง เอาชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะเพื่อมาส่งตรวจชนิดต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะได้รับฟังเรื่องของการส่งตรวจในรายละเอียดอีกทีในลำดับถัดไปนะคะไขกระดูกเนี่ยจะมีหน้าที่สร้างเม็ดเลือดของในร่างกายของเราเนี่ยมี3ชนิดหลักๆด้วยกันนะคะก็คือ1คือเม็ดเลือดแดง2คือเม็ดเลือดขาวแล้วก็3ก็คือเกล็ดเลือดซึ่ง เม็ดเลือดทั้ง3ชนิดนี้มีหน้าที่ต่างๆกันอย่างเม็ดเลือดแดงนะคะก็คือทำหน้าที่สำหรับขนส่งออกซิเจน ค่ะทำให้เมื่อมีความผิดปกติของการทำงานหรือการผลิตเม็ดเลือดแดงเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการของโลหิตจางมีภาวะซีดเกิดอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้ลดลงอันนี้เป็นผลจากเม็ดเลือดแดงต่ำเวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าลักษณะของเยื่อบุตาเนี่ยมีสีซีดลงหรือว่าเยื่อบุต่างๆในร่างกายเนี่ยค่ะมีสีซีดลงนะคะโดยอาการซีดหรืออ่อนเพลียเนี่ยมักจะ develop หรือว่ามักจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเป็นสัปดาห์เนื่องจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด AML เนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดแบบเฉียบพลันนะคะก็ในระยะเวลา ในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่ายที่เป็นเพิ่มมากขึ้น ค่ะสำหรับเม็ดเลือดตัวที่2ที่ เจ้ามะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปเบียดบังที่อยู่ของเขาแล้วก็ทำให้ตัวเม็ดเลือดตัวเนี้ยทำงานลดลงก็คือเม็ดเลือดขาวโดยปกติเม็ดเลือดขาว ทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายใช่ไหมคะทำหน้าที่ปกป้องเราจากเชื้อโรคคราวนี้ถ้าเม็ดเลือดขาวมีปริมาณลดลง หรือว่าทำงานได้ผิดปกติเนี่ยค่ะคนไข้ก็จะมี โอกาสที่จะติดเชื้อง่ายก็จะมีอาการแสดงมีอาการไข้เรื้อรังมีการติดเชื้อง่ายกว่าปกติแล้วก็ภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติ ค่ะแล้วก็สุดท้ายเม็ดเลือดตัวสุดท้ายก็คือเกล็ดเลือดใช่ไหมคะเกล็ดเลือดเนี่ยมีหน้าที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการหยุดเลือดถ้าเรามีบาดแผลเกิด บาดแผลเกิดขึ้นเกิดการกระทบกระแทกต่างๆตัวเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะทำหน้าที่หยุดเลือดคราวนี้ถ้าเกล็ดเลือดลดลงหรือปริมาณเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดที่ผลิตเกล็ดเลือดลดลงเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการมีจุดเลือดออกลักษณะเป็นจุดแดงเล็กๆนะคะมักจะเกิดขึ้นที่ตามแขนขาหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นที่ลำตัวได้แล้วก็อาจจะมีจ้ำเลือดขนาดเล็กหรือว่ามีเลือดออกตามไรฟันอาการทั้งหมดของ ความผิดปกติของไขกระดูกล้มเหลวเนี่ยอาจจะพบเพียงหนึ่งอย่างคืออาจจะพบความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงอย่างเดียวหรืออาจจะพบความผิดปกติของทั้ง3เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดได้เลยคือมีทั้งไข้มีทั้งอ่อนเพลียแล้วก็มีทั้งมีจุดเลือดออกตามตัวซึ่งอันนี้เป็นอาการแล้วก็อาการแสดงที่นำคนไข้มาพบแพทย์ค่ะ ค่ะก็ยังเป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ปัจจุบันเนี่ยสาเหตุของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนแต่ก็เราก็พอทราบว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงใดบ้างที่จะเพิ่มความเสี่ยงในโอกาสในการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ อย่างแรกเนี่ยก็คืออายุ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นอุบัติการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่คนไข้ที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬานะคะก็จะเห็นว่ายิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยอุบัติการของการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่เราก็ไม่สามารถรักษาหรือว่าเราก็ไม่สามารถหยุดยั้งการอายุที่เปลี่ยนแปลงของเราได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ในสาเหตุถัดไปก็คือในเรื่องของการได้รับยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงจากโรคอื่นๆก็คือถ้าคนไข้มีประวัติที่เคยเป็นโรคอาจจะเป็นมะเร็งชนิดอื่นหรือว่าได้รับการฉายแสงจากโรคอื่นๆมาการให้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงเนี่ยค่ะก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวในอนาคตแต่ว่าไม่ใช่คนไข้ทุกคนที่ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วก็ไม่ใช่คนไข้ทุกคนที่ฉายแสงเนี่ยจะเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าคนไข้คนไหน จะเกิดได้บ้างแต่ว่าก็จะมีคนไข้บางกลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนปกตินะคะในกลุ่มนี้นะคะมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เกิดตามหลังการได้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงเนี่ยพบประมาณไม่ถึง 10% ของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันแบบไมอีลอยด์ทั้งหมด แล้วก็ยาบางชนิดยาเคมีบำบัดบางชนิดนะคะเช่นตัวยาด็อกโซรูบิซินหรือว่าตัวยาอีโทโพไซด์ตัวเนี้ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มมากขึ้น ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือความผิดปกติทางพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิดอันเนี้ยพบน้อยกว่า 5% ของคนไข้มะเร็งเม็ดเลือดขาวทั้งหมดเราพบว่ามีคนไข้ส่วนหนึ่งที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิดแต่ไม่แสดงอาการนะคะในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีคำแนะนำว่าให้ตรวจคัดกรองว่าในคนไข้ที่ สบายดีผล ตรวจนับเม็ดเลือดปกติเนี่ยเรายังไม่ได้แนะนำว่าต้องมาตรวจความผิดปกติทางพันธุกรรมเพื่อดูว่าคนไข้มีโอกาสเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเปล่าเราจะส่งตรวจในกรณีที่คนไข้มีประวัติครอบครัวสายตรงมีมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือคนในครอบครัวสายตรงเนี่ยเช่น พ่อแม่หรือว่าลูกหรือว่าพี่น้องเนี่ยค่ะมีประวัติเป็นมะเร็งชนิดอื่นๆหลายๆคนในครอบครัวอันเนี้ยอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น ค่ะก็จะเห็นว่าความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ย พบได้ในความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ พบได้เป็นสัดส่วนที่น้อยนะคะคือน้อยกว่าประมาณ 20% ของมะเร็งเม็ดเลือดขาวทั้งหมดดังนั้นเนี่ยอีก 80% ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิดไมอีลอยด์เนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจนนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ลักษณะอาการแสดงสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเบื้องต้นในการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะ เราเริ่มมีอาการแบบไหนที่เราควรมาตรวจนะคะในเซสชั่นหรือในลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นอาจารย์จันทนามาให้ความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ